สวัสดีครับวันนี้เจอผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเจาะดวงความรักเหมือนเดิมนะครับกับราศีทั้งสามราศีในหนึ่งคลิปนี้เริ่มจากราศีตุลก่อนนะครับก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลา นะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถที่จะเข้ามาชมมาดูกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดแบบเจาะลึกดูดวงสดๆแบบส่วนตัวกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็ตามนี้เลยครับทั้ง ไลน์ ไอ ดี ทั้งหมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะฮะอยู่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับสามารถที่จะติดต่อผมได้ทาง สองสาม ช่องทางนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามการดูวิธีดูแล้วก็หรือว่าจะโทรมาสอบถามว่าค่าดูเท่าไหร่ยังไงสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ อ่ะมาว่ากันต่อนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะฮะตั้งแต่ในช่วงวันนี้ไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือครึ่งปีแรกผ่านทางไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีกับผมหมอกฤษณ์ Surely นั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลนะฮะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับในช่วงความรักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนมิถุนายนต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะนะฮะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นเหมือนคล้ายๆกับศิลานีเวลามีใครมีปัญหาอะไรใครทุกข์ร้อนใจใครไม่สบายใจใครอกหักสิ้นหวังพลาดหวังอะไรยังไงก็มาปรึกษาหารือกับเราได้ คล้ายๆกับว่าตัวเราเองเป็นคนที่รองรับความคิดเห็นของคนอื่นได้ดีนะครับให้คำปรึกษากับคนอื่นได้แต่ว่าบางครั้งบางทีเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า กล้ากล้าอ่ากล้ากล้ากลัวนะครับไม่กล้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกเกรงๆกลัวๆบ้างในการที่จะจีบใครสักคนหนึ่งนะครับมีความรู้สึกที่ดีแต่ว่าหลบซ่อนแอบแฝงไว้ภายในใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยคนที่เกิดในราศีตุลจึงกลายเป็นว่าสำหรับคนสูงอายุเนี่ยนะฮะอาจจะรู้สึกว่าเราเองเนี่ยมีความสุขกับความเป็นสันโดษเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเป็นผู้ใหญ่พอเวลาคนโน้นคนนี้ได้มาปรึกษาหรือเราก็มีความสุขเราก็ได้ใช้ชีวิตตามอัตภาพของเราแม้ความรู้สึกของเราจะรู้สึกว่ารักชอบเด็กคนที่มาพูดคุยด้วยประจำแต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบความรักหลบในอะไรประมาณนี้นะฮะถามว่าดวงความรักปีนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไหมสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยนะฮะต้องบอกอย่างนี้หากในกรณีของวัยรุ่นหนุ่มสาวดวงความรักมีการเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ว่าจะคบกับคนที่อายุมากกว่าประมาณ ห้าถึงสิบ ถึงสิบ ปีเป็นอย่างต่ำหรือถ้ากรณีสมมติใครที่ยังเรียนอยู่นักศึกษามหาวิทยาลัยอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าดวงความรักก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ปีสองปีสามอะไรประมาณนี้นะครับดวงความรักอาจจะคบกับคนที่สูงวัยกว่านะครับแต่ถามว่าดีไหมก็ในระยะแรกก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ในช่วงบั้นปลายก็คือเริ่มที่เดือนเมษายนเนี่ยดวงความรักย่างเข้าช่วงประมาณวันที่แปดเมษายน ดวงความรักของชาวราศีตุลอาจจะมีปัญหาบ้างให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันการไม่ลงรอยกันการตัดสินใจผิดพลาด เกิดปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วท้ายที่สุดก็คือลงเอยด้วยการเลิกลาหย่าร้างนะครับอันนี้ในกรณีที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่แต่ถ้าท่านไหนนะฮะที่มีความรู้สึกว่าดวงความรักกำลังย่ำแย่กำลังมีความรู้สึกที่แต่ถ้าท่านไหนนะฮะที่กำลังรู้สึกว่าดวงความรักกำลังแย่กำลังเริ่มมีปัญหาขอให้คุณดึงตัวออกมาจากตรงนั้นสักพักหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปพูดอะไรมากอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเพราะการตัดสินใจของคุณในคราวนี้จะส่งผลให้ชีวิตคู่ของคุณในบางครั้งอาจจะถึงคราวล้มเหลวได้ได้ ล้มเหลวได้นะครับทางที่ดีที่สุดก็คือคุณควรจะใจเย็นมีสติก่อนการที่จะตัดสินใจอะไรในทุกๆ ครั้งโดยเฉพาะในเรื่องความรักเพราะว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีตุลในปีนี้แตกหักได้ง่ายนะครับไม่ว่าคุณจะใจเย็นมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่อีกฝ่ายจะใจร้อนวู่วามทำอะไรขาดสติคล้ายๆกับเด็กนะบางทีบางครั้งโดนขัดใจหน่อยนะฮะโดนว่าหน่อยโดนดุหน่อยก็เริ่มที่จะมีปัญหางอแงอะไรประมาณนี้นั่นคือสิ่งที่ชาวราศีตุลปีนี้จะพบเจอเจอนะครับมาเริ่มกันที่เดือนมกราคมก็คือเดือนนี้เนี่ยนะฮะไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าในเรื่องความรักนะครับหนึ่งถึงสองเดือนจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็คือประมาณช่วงเดือนมีอากุมภามีนาช่วงนี้ก็ก็คือกุมภามีนาถึงเมษาเนี่ยดวงความรักบางครั้งอาจจะมีการเริ่มต้นสร้างสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวของเราเองเพราะถ้าเราคบกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ หากเราใจเย็นเราไม่วู่วามเราเป็นผู้ใหญ่นะครับมีความสุขุมคัมภีรภาพแล้วก็ต้องบอกว่าดวงความรักสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้เพราะอาศัยแรงศรัทธาอาศัยความเชื่อมั่นอาศัยความบึกบึนฟันฝ่าของเรานี่แหละมันจะช่วยให้ความรักมันผ่านพ้นวิกฤตในช่วงครึ่งปีแรกไปได้แต่ถ้า ใครก็ตามที่อายุน้อยกว่านะครับแล้วดวงความรักเริ่มมีปัญหางอนแง่นกันงองแงกันไม่เข้าอกเข้าใจกันต้องระมัดระวังในช่วงเดือนเมษายนจะมีปัญหา นะครับแม้จะมีการเริ่มต้นใหม่ก็ตามแต่พอถึงเดือนเมษายนดวงความรักก็เริ่มที่จะไม่ดีคุณจะพลาดในการตัดสินใจเพราะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนสำหรับดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะฮะเหตุการณ์จะเกิดขึ้น สองถึงสาม เดือนจากนี้ไป พอมาดูเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดในราศีตุลจะรู้สึกว่าอยากที่จะอยู่คนเดียวนะครับดวงความรักมันไม่มุกเม้นมันไม่มีอะไรดีขึ้นคือคล้ายๆกับว่าเรารู้สึกเบื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเข้าวัดฟังธรรมอยากจะใช้ชีวิตแบบสันโดษคล้ายๆกับมีความสุขกับความเป็นสันโดษหลังจากที่ใช้ชีวิตคู่มานานเราเริ่มที่จะเหนื่อย นะฮะความรักมันเริ่มที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแต่ทุกข์ความสุขที่แท้จริงคืออะไรนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องค้นหาและนะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนนี้เพราะฉะนั้นดวงความรักของคนที่เกิดในราศีตุลเดือนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงภาวะที่ทรงตัวคุณยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรดีว่าจะคบต่อหรือว่าจะเลิกในส่วนของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับเดือนนี้ถือว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลานะครับยังคงคบหาดูใจกันอยู่ไปเรื่อยๆไม่ว่าแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะปีที่ผ่านมาก็คือช่วงประมาณพฤศจิกายนธันวาปีที่ผ่านมา คนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อเครียดอยากจะเปลี่ยนแล้วในเรื่องความรัก คือเหมือนกับว่าอยู่ไปยิ่งอยู่ยิ่งแย่นะฮะยิ่งคบกันไปยิ่งจะมีแต่ปัญหา ยิ่งมองเห็นข้อเสียข้อด้อยของแต่ละคนนะครับ ซึ่งต้องบอกง่ายๆว่าเป็นเหตุผลน้ำเน่าที่เข้ากันได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่นาพอมาในเดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดในราศีตุลเริ่มที่จะแบบวางตัวได้มากขึ้นปลงได้มากขึ้น จิตใจเริ่มที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปได้นะครับพอย่างเข้าเดือนมีนาเดือนมีนาคมนะครับ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากกว่า เริ่มที่จะเข้าปันเข้ามาเป็นคนตัวเชื่อมนะเข้ามาเป็นตัวเชื่อม เข้ามาเป็นตัว ง้องอนฝ่ายคนที่อายุน้อยกว่านะครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเออดวงความรักของคุณเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะนะครับ หลังจากที่เคยห่างกันแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ช่วงประมาณสัก มกราที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะเข้าใกล้กันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้น อารมณ์เริ่มที่จะคล้อยตามกันมากยิ่งขึ้น ความเห็นต่างที่เคยมีก็เริ่มที่จะเบาลงนะครับ เริ่มเห็นคล้อยตามกัน เริ่มที่จะเข้าใจกันมากขึ้น นี่คือในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ และถามว่าในช่วงเดือนมีนาคมจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม สิ่งหนึ่งที่พึงระมัดระวังก็คือช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ในกรณีของวัยรุ่นหนุ่มสาว ในช่วงเดือนมีนาคมบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะได้ใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ใหญ่ดูสุขุม ดูอบอุ่น คุณชอบแบบนั้น คล้ายๆกับดารารุ่นใหญ่อย่าง คุณกบทรงสิทธิ์รุ่งนพพลศรีหรือว่าชายกลางในบ้านทรายทอง อะไรประมาณนั้นนะคุณชอบแบบนั้น ผู้ชายโรแมนติก ผู้ชายสุขุม ผู้ชายรอบคอบ อันนี้หมายถึงว่าคุณผู้หญิงนะ ส่วนคุณผู้ชายก็หมายถึงว่าในช่วงเดือนมีนาคมเริ่มที่อยากจะได้คนที่อายุวัยวัยห่างกันสักปีสองปี ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่ดูเหมือนเป็นคนที่ รับรู้เรื่องราวของเราได้ทุกเรื่องเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนกับใครที่คบหาดูใจกับเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเริ่มต้นเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนะครับสำหรับชาวราศีตุลพอมาเข้าวันที่แปดเมษายนปั๊บ นะฮะพอแปดเมษายนปั๊บเนี่ยอย่านะฮะหากแม้คนที่เกิดในราศีตุลกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรอยู่ ผมต้องบอกต้องเตือนไว้ตรงนี้เลยว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ล่อแหลมมาก หากคุณคิดจะไปไหนไปทำอะไร โดยเฉพาะในเรื่องความรักไปทำคนเดียว แล้วไม่มีคู่ไปด้วยเนี่ยอันนั้นอาจจะส่งผลเสียทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นว่า ไปมีอะไรหรือเปล่า ไปมีกิ๊กไหม ไปนัดใครมาหรือเปล่านี่คือสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำกลายเป็นเรื่องที่ผิดทั้งหมดโดยความรักมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันการตัดสินใจทุกอย่างจะพลาดนะครับคนที่เกิดในราศีตุลจะเริ่มรู้สึกว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่น่าเบื่อเราอยากจะเหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ชีวิตมันเหมือนขยับไม่ได้ความรักมันเหมือนมันติดแงกอยู่จะไปไหนเดินหน้าทำอะไรมันก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาติดขัดไปหมดเพราะฉะนั้นเดือนเมษายนดวงความรักของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับเมษายนตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบแปดเมษายนให้ระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเหตุผล ที่ไร้สาระนะครับครอบครัวนะครับพ่อญาติพี่น้องครอบครัวนะฮะสามีภรรยาให้ระวังปัญหาการกระทบกระทั่งกันรุนแรงหรือว่าการกระทำอะไรที่ประชดประชันสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นชนวนเหตุทำให้คุณกับแฟนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันจนกระทั่งตัดสินใจพลาดเลิกกันไปเลยก็มีนะครับถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยนะครับดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนเต็มที่เลยนะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยแยกกันอยู่สักพักหนึ่งอย่างน้อยประมาณห้าวันหรือสิบห้าวัน ลองดูว่าถ้าแยกกันอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะรักใคร่กันมากขึ้นไหมมันจะชอบกันมากขึ้นไหมมันจะโอเคมากไหมถ้าในกรณีมันโอเคมากขึ้นนะฮะมันคิดถึงกันมากขึ้นก็ค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่เป็นแบบนั้นแต่อย่าตัดสินใจนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บมาก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดสินใจเซ็นใบหย่าอย่างเดียวเนี่ยผลพวงที่ตามมาต้องบอกว่าเหนื่อยเลยนะครับคุณที่เกิดในราศีตุลช่วงตั้งแต่เมษาไปจนกระทั่งถึงมิถุนายนแปดเมษาถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนให้อดทนให้ถึงที่สุดดวงความรักของคุณไม่จะเหนื่อยล้ามีปัญหามีภาระมากมายอย่างไรก็ตามคนที่เกิดในราศีตุลต้องอดทน หาไม่แล้วเนี่ยดวงความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะเลิกราสูงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วตั้งแต่แปดเมษายนไปจนกระทั่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนดวงความรักให้ระมัดระวัง ในกรณีของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเดือนเมษายนพอช่วงประมาณวันที่สิบพฤษภาคมก็มีโอกาสที่ได้กลับมาคุยกันแม้ว่าจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายในกรณีของแฟนกันวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าครอบครัวสามีภรรยาจะกลับมาคุยกันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเสียศักดิ์ศรีหรือว่าเสียเกียรติอะไรมากมายนะครับอันไหนที่คุยกันได้ก็กลับมาคุยกันอย่าไปงอนอย่าไปง้อเลยนะฮะอย่าไปงอนกันเลยนะครับมันไม่ได้อะไรขึ้นมาแถมหนำซ้ำยังจะเกิดปัญหาคาราคาซังตามมาด้วยนะครับนี่คือเกณฑ์ชะตาชีวิตความรักของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องบอกกันก่อนว่าปีนี้คนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยให้อดทนเต็มที่นะฮะหากคุณใจร้อนตัดสินใจอะไรพลาดลงไปเนี่ยช่วงตั้งแต่วันที่แปดเมษายนไปจนกระทั่งถึงเจ็ดมิถุนายนเนี่ย ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันจนเข้าขั้นการตัดสินใจผิดพลาดถ้ากรณีเซ็นใบสมรสกันอยู่แล้วไปเซ็นใบหย่านั่นคือเรื่องที่แยกกันไปแล้วกลับมาหากันไม่ได้อีกนะฮะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะ อ่ะคราวนี้เราก็มาต่อกันที่ราศีพิจิกนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงนะฮะรายละเอียดตรงนี้อาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าต้องทำเวลานิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าต้องการทราบรายละเอียดที่มากกว่าที่เป็นอยู่ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาตามเบอร์เนี้ยนะฮะตามเบอร์ตามไลน์ที่ผมลงไว้ในอ่าในในช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ว่าต้องทำยังไงต้องอ่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับอ่าแต่อย่าเพิ่งมาให้วันเดือนปีเกิดนะฮะอย่าเพิ่งมาให้วันเดือนปีเกิดผมนะโทรเข้ามาคุยกันก่อนนะบางคนบางท่านก็ ไลน์เข้ามาที่ให้วันเดือนปีเกิดมาพร้อมเสร็จสรรพเลยซึ่งผมต้องบอกว่าผมดูไพ่นะฮะต้องเปิดไพ่นะครับต้องเปิดไพ่นะฮะ <laughs> อย่าให้วันเดือนปีเกิดมาเนี่ยต้องบอกว่ามืดตึ๊บเลยนะฮะบางทีนะ อ่ะคราวนี้มาว่ากันต่อสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับก็คือระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม นะครับปีนี้เกณฑ์ความรักของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีความสุขกับความเป็นสันโดษนะแต่ว่าให้ผลดีหน่อยกับคนที่กำลังเริ่มต้นคบหานะครับหมายถึงว่าความรักของคุณไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่แน่นอนนะอาจจะในระหว่างรอยต่อที่พวกมันอยู่ สองสาม เดือนจากนี้ไปอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่พึงระมัดระวังก็คือความรักรักแทรกซ้อนหรือว่าการคบกับคนมากกว่าหนึ่งคนมันจะส่งผลทำให้ความรักของคุณไม่แน่นอนนะครับบางทีบางครั้งอาจจะถึงขั้นถึงขนาดว่าแตกหักเลิกลาหย่าร้างได้นะครับจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยนะฮะเท่าที่ผมดูมาดวงความรักของหลายๆราศีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาสูงต้องเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผลกระทบหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมือง ต่างๆที่พืชผลอะไรต่างๆอากาศวิปริตแปรปรวนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่สัมพันธ์กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยนะฮะดวงความรักเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงภาวะที่มีความสุขกับความเป็นสันโดษแม้คุณคนที่คุณคบอยู่จะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะครับแต่ว่าคุณอาจจะได้คนที่ดีมาเป็นคู่ชีวิตแต่ว่าในบางครั้งคุณก็ไม่สามารถจะลืมเรื่องราวเก่าในอดีตได้ นะครับบางทีบางท่านอาจจะรู้สึกว่าดวงความรักเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนอ่า มีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นไปดวงความรักเริ่มไม่ค่อยจะสู้ดีมีรักแทรกซ้อนในกรณีของวัยรุ่นหนุ่มสาวถ้ามีรักแทรกซ้อนคงไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ารักเพื่อเลือกรักเพื่อที่จะมองดูว่าใครที่เหมาะสมที่สุดแล้วเราก็ไปเริ่มต้นแต่งงานกับคนนั้นเป็นแบบนั้นแต่ถ้าในกรณีของเป็นคู่ครองคนรักในกรณีของครอบครัวพ่อแม่นะครับต้องบอกว่าดวงความรักเนี่ยให้ระมัดระวังมือที่สามเข้ามาแทรกในช่วงประมาณเดือนจริงๆมันโผล่มาตั้งแต่ช่วงประมาณอ่า ปีที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่พฤศจิกาธันวาปีที่ผ่านมาแล้วนะครับถ้าเป็นคนถ้าคุณสุภาพสตรีเนี่ยทำงานราชการผมต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเจ้ากรมนายกองที่คุณทำงานอยู่ว่าหัวหน้าหน่วยงานที่คุณทำอยู่นั่นแหละเขาจะเข้ามามีส่วน ในครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะสูงพูดง่ายๆว่าสมภารจะกินไก่วัดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วเนี่ยดวงความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยหากแม้รับราชการเนี่ยเหมือนกับเจ้ากรมนายกองของของคุณเนี่ยนะฮะเขาเริ่มที่จะเข้ามาตีสนิทกับคุณมากเกินความจำเป็นแล้วที่สำคัญเนี่ยความใกล้ชิดการสนิทสนมการได้พูดคุยกันบ่อยๆเข้ากลายเป็นความรักได้ แล้วส่งผลมาถึงครอบครัวคุณเริ่ม ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับสามีหรือว่ากับภรรยาของคุณคุณอยากจะมีชีวิตแบบอยากจะคบหาดูใจกับเขาประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดวงความรักของคุณกลายเป็นว่าอยู่ในวาระที่จะต้องตัดสินใจในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะการตัดสินใจของคุณเนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณตัดสินใจเพื่อที่จะไปเป็นอนุภรรยาของเจ้ากรมในกองในกองคนนั้นนะครับในกรณีของครอบครัวถ้าเกิดว่าทำงานทั่วไปบริษัทห้างร้านลูกจ้างทั่วไปเนี่ยช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาดวงความรักของคุณเนี่ยคุณกำลังเริ่มปันใจให้กับคนอื่นนอกเหนือจากภรรยาสามีคุณที่เป็นอยู่แล้วพอคุณมามาปันใจปุ๊บพอมีความ ความรักเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความรักมันไม่มีในโลกมันมีโอกาสที่จะเปิดเผยได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอในช่วงเดือนมีนาคมปุ๊บดวงความรักสิ่งที่คุณปกปิดซ่อนเร้นมานานเริ่มเปิดเผย ผลก็คือการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงเข้าขั้นแตกหักเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิกต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะในช่วงประมาณวันที่เจ็ดมีนาคมเจ็ดมีนาถึงวันที่ยี่สิบ สิบสาม เจ็ด แปด เก้า สิบถึงวันที่สิบสามมีนาคมความรักหากแม้หลีกเลี่ยงได้ขอให้หลีกเลี่ยงอย่าไปก่อเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันเด็ดขาดเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องราวลุกลามบานปลายใหญ่โตได้ คุณกับแฟนอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือเพราะอารมณ์ชั่ววูบก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือปีนี้เนี่ยนะครับเกณฑ์ความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยตั้งแต่เดือนมกรามาจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมต้องบอกว่า หากแม้ใครที่ทำงานด้านการติดต่อเจรจาประสานงานหรือว่านายหน้านักประชาสัมพันธ์นักพูดเป็นช่วงเวลาเป็นเซลล์อะไรต่างๆเนี่ยเดินทางบ่อยมากแล้วคุณเป็นคนที่ต้องบอกว่ามีเสน่ห์นะ ถ้าเป็นผู้ชายต้องบอกว่าอบอุ่นเป็นคนพูดจาดีสุขุมคัมภีรภาพมากพอได้พูดคุยกับใครเนี่ยผู้หญิงทุกคนรู้สึกว่าหลงใหลในสิ่งที่คุณพูดเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณสร้างเสน่ห์โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป กลายเป็นรักซ้อนซ้อนรักเข้ามาแล้วคุณเองก็มีจิตใจที่ฝักใฝ่ไปทางนั้นกลายเป็นว่าคุณเริ่มที่จะให้ความหวังกับคนที่เข้ามาตีสนิทกับคุณแล้วทำให้คุณบางครั้งอาจจะหลงลืมคนที่อยู่ทางบ้านได้เพราะนั้นเนี่ยนะครับการความรักของชาวราศีพิจิกในปีนี้เสน่ห์ของคุณที่มีนะฮะโดยการเกิดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจมันจะนำผลเดือดร้อนใจมาให้ส่งผลค่อนข้างจะรุนแรงเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังให้ดีแม้ว่าคุณจะไปมีคนอื่นแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากตรงนั้นไปได้จากภรรยาจากสามีของคุณคนเดิมๆที่อยู่ด้วยกันไปได้ ความรักมันตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือ คุณก็ยังมองว่าภรรยาคุณอันนี้ในกรณีของผู้ชายภรรยาของคุณก็คือแม่บ้านแม่เรือนผู้ที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณทุกกระเบียดนิ้วเสื้อผ้าทุกอย่างเรียบนะครับดูแลลูกดูแลคนในบ้านได้อย่างประสิทธิภาพแต่คุณก็ไม่วายที่จะไปแอบไปมีคนอื่นนอกบ้านนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพอรู้มาแม้ภรรยาของคุณจะดีสุดแสนดียังไงคุณก็ยังคงไม่วายที่จะกลับไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้วผลตามมาก็คือว่าเขาอาจจะรับไม่ได้ความดีที่ทำอยู่อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรให้เขาให้ให้คุณสำนึกก็เลยกลายเป็นว่าการเลิกลาหย่าร้างปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมอย่างที่ผมพูดไป นะครับแต่กรณีของวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นช่วงเวลาที่ความรักมันโอ้มันเรียกได้ว่ามัน the unexpected ก็คือว่ามันเหมือนว่ามันแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลามันไม่แน่นอนบางทีบางครั้งคบคนนี้เลิกคนโน้นไปหาคนโน้นไปหาคนนี้ความรักมันอยู่ในช่วงของความรักวัยวัยรุ่นนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นวัยรุ่นหนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษานี่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่แบบค่อนข้างที่จะมีสัมพันธ์ไปทั่วกับคนทั่วไปนะฮะเป็นเจ้าเสน่ห์ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะถ้าเป็นวัยรุ่นต้องบอกว่าดวงความรักยังหาอะไรที่มันลงตัวแน่นอนไม่ได้มีความรักที่ดีก็เพื่อเพื่อเผื่อเลือกแต่ที่สำคัญก็คือระมัดระวังเรื่องการมีอะไรกันก่อนชิงสุกก่อนหามอันนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวเดือดร้อนใจมาให้นะครับ มาดูในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเดือนกุมภาพันธ์ในกรณีที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับสำหรับครอบครัวสามีภรรยายังคงมีเกณฑ์ที่จะยังติดต่อกันอยู่ยังไม่ได้เลิกลาแบบเด็ดขาด นะครับในช่วงเดือนมีนาคมเดือนกุมภาเนี่ยถ้ามีอะไรยังค้างคาใจอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันมันให้มาเริ่มต้นในช่วงเดือนนี้เดือนกุมภานี้นะครับอย่าให้ผ่านเลยไปถึงวันที่เจ็ดมีนาเด็ดขาดถ้าผ่านถึงเจ็ดมีนาเมื่อไหร่ยุ่งนะฮะโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปได้ยาก จะได้ติดต่อกันพูดคุยกันก็แค่กับลูกนะกับลูกกับคนที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นแต่กับภรรยาสามีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่คงเป็นไปได้ยาก เพราะดวงความรักของคุณถึงการวิบัติถึงการที่จะสิ้นสุดมันเป็นการสิ้นสุดจากภาวะหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นกับอีกภาวะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงความรักของชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าสมมติกรณีขัดแย้งกันอยู่ให้รีบเร่งนะครับให้รีบเร่งพูดคุยกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเกินเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วดวงความรักไม่ค่อยดีนะครับจะเริ่มใหม่อีกทีก็คือช่วงประมาณวันที่สองพฤศจิกายนนะครับพอพฤษภาคมนะพอที่จะคุยกันได้บ้างนะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับถ้าในกรณีของครอบครัวนะฮะแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยจะรู้สึกเหงา มีความสุขกับความเป็นสันโดษคือสามีเนี่ยเดินทางบ่อยนะฮะทำให้มีบางทีบางครั้งถ้าใครที่สวยหน่อยมีหนุ่มๆมาจีบนะครับก็พอที่จะทำให้สามีเกิดความหึงหวงหวาดระแวงได้ด้วยเช่นเดียวกันในกรณีของสามีนะครับมีภรรยาสวยก็มีอะไรที่ต้องบอกว่าหึงหวงได้เช่นเดียวกันคุณก็หึงหวงสามีต่างคนต่างหึงหวงกันถ้ารุนแรงเนี่ยก็อาจจะต้องเลิกลากันในช่วงเดือนเมษายนนะครับดวงความรักเหมือนกับเริ่มก่อวอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกอันนี้หมายถึงคนที่ยังไม่มีคู่นะหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีอะไรกระเตื้องขึ้นมาบ้างเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่มกราคมกุมภามีนามาดวงความรักดูเหมือนจะไม่สมหวังนะครับคบกับใครอยู่ก็มีเหตุให้รักซ้อนซ่อนรักขึ้นมาหมดพอคุณคบกับคนนี้ปุ๊บกำลังเริ่มต้นว่าจะไปได้สวยได้ดีอ้าวดันมีคนเข้ามาเสริมอีกทีกลายเป็นว่าคุณกับเขาก็ต้องเลิกกันไปแล้วไปเริ่มต้นคบกันใหม่ พอเดือนเมษายนเริ่มที่วันที่หนึ่งเมษายนก็เริ่มดีขึ้นนะครับสองเมษพฤษภาคมความรักก็เริ่มค่อยๆขึ้นผ่านแต่ว่าอาจจะดูหนืดไปนิดนึงนะฮะดูหนืดไปในที่นี้หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยนะครับดวงความรักของคุณกับแฟนเนี่ยอาจจะคบกันก็จริงนะแต่ว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรกพอมีมือที่สามเข้ามาแทรกปุ๊บดวงความรักก็เริ่มที่จะสงบเริ่มที่จะนิ่งแล้วคุณไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยจะทำยังไงต่อดีวะนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงความรักเนี่ยผมสรุปได้อย่างนี้ว่าตั้งแต่เมษาถึงมิถุนายนดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีการเริ่มต้นแต่ยังจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไม่แน่นอนนะครับความรักเกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็อาจจะลบไปแล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะครับสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือคนที่กำลังมองหาความรักรักแท้ในปีนี้ช่วงครึ่งปีแรกชาวราศีพิจิกจะยังไม่มีนะยังไม่เจอใครนะครับช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาแต่ในกรณีของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยภรรยาจะรู้สึกเหงา เหมือนกับมีความสุขกับความเป็นสันโดษสามีอาจจะเดินทางบ่อยขึ้นหรือว่าตัวสามีอาจจะเหงารู้สึกว่าภรรยาทำงานเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบหก ธันวาคมนะฮะ อ่ะคราวนี้สำหรับท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีแต่ละราศีสำหรับท่านเกิดในราศีไหนต้องการที่จะเจาะลึกดวงชะตาความรักก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ตรงนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้พูดคุยกันนะครับแต่ขอร้องอย่างหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งมาฝาก วันเดือนปีเกิดไว้ให้ผมเลยนะครับขอให้โทรคุยกันก่อนพูดคุยกันนิดนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยฝากเบอร์ ฝากวันเดือนปีเกิดนะครับเอาเป็นว่าคุยกันก่อนนะแล้วค่อยฝากทีหลังก็แล้วกันนะนะครับอ่าคราวนี้มาดูราศีสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือราศีธนูนะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับปีนี้ระวังนะคนที่เกิดในราศีธนูเนี่ย จั่วไพ่ขึ้นมาใบแรกต้องบอกว่ารักซ้อนซ่อนรักเนี่ยปรากฏขึ้นได้ง่ายแล้วการที่คุณกระทำอะไรหรือว่าแอบไปมีกิ๊กมีหนูที่ไหนเนี่ย ความลับของคุณกำลังจะถูกเปิดเผยเปิดเผยไม่เปิดเผยเปล่านะนะฮะโดนทำร้ายโดนรุมทำร้ายบางทีบางครั้งอาจ โทษทีอาจจะแอบไปจีบเมียใครเข้าๆหรือแอบไปตีท้ายครัวใครเข้าๆนี่ปัญหามีเรื่องเกิดขึ้นทันที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงจำไว้ว่าชาวราศีธนูในกรณีนี้เนี่ยนะครับเจ้าชะตาหนึ่งถึงสองเดือนจากนี้ไปเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาความรักจะเกิดขึ้นแม้ว่าคุณกับคนใหม่ที่พบเจอเจอกันเนี่ยกำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่คุณจงจำไว้ว่าคนที่คุณคบอยู่ไม่ได้มีคุณคนเดียวนอกเหนือจากเราแล้วยังมีคนอื่นแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่เยอะดวงความรักของชาวราศีพิจิกในปีนี้ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีแรกดวงความรักไม่ค่อยจะสู้ดีให้ระมัดระวังการกระทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับดวงความรักอาจจะ เป็นการความรักแบบหลบหลบซ่อนๆแอบแฝงซ่อนเร้นเปิดเผยให้ใครฟังไม่ได้นะครับถามว่าให้ผลดีกับใครไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ผลดีอะไรกับใครนะครับเพราะว่าดวงความรักแบบนี้ถือได้ว่า เป็นความรักหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงต้องบอกว่าเป็นเมียน้อยถ้าเป็นผู้ชายต้องบอกว่ามีมีเมียเยอะมีแฟนหลายคนนะครับวันทำงานเสร็จแล้วก็มีเมียคนโน้นคนนี้ต้องไปดูแลบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรสารพัดเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเริ่มต้นคบกันนะฮะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วดวงความรักถามว่าเป็นยังไงอดีตที่ผ่านมาก็คือความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะนะครับคือบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักเรา เรารู้สึกว่าเขาพูดจุกจิกจู้จี้มากไปนิดหนึ่งเราเริ่มที่จะไม่ไม่พอใจในสิ่งที่เขากระทำแต่ความรักที่เรามีให้เขามันก็ยังคงปกติดีนะครับก็เลยอดทนอยู่มาได้จนกระทั่งถึงเดือนมกราคมกุมภานะครับแต่พอเข้าเดือนกุมภาความเจ้าชู้ของแฟนเราหรือว่าคนรักเราเริ่มที่จะเยอะมากขึ้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวแอบไปตีสนิทไปแอบคบหาดูใจอะไรกับใครประมาณนั้นนะครับต้องบอกว่าชาวราศีธนูในปีนี้ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเจอเจอใครก็รักชอบไปซะหมดเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะฮะ มาดูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปอย่างเร็วเลยนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูเนี่ยต้องระวังรักซ้อนนะฮะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับหูตาแพรวๆเจอเจอใครก็รักไปหมดนะครับดวงเจ้าชู้ดวงของคนที่มีเมียเยอะอาอาจจะเป็นเต็กกอหรือขุนแผนเมืองสุพรรณอะไรก็ว่ากันไปนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้ากรณีของคนที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวในอยู่ในวัยเรียนนะครับก็ต้องบอกว่าดวงความรักในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฟู่ฟ้ามีแฟนหลายคนคบหาโชว์แต่เรา ควงไม่ซ้ำหน้าอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาจะเกิดขึ้นในกรณีของครอบครัวต้องบอกว่าดวงความรักปวดเฮดเหนื่อยนะครับเหมือนกับว่าแต่ว่าคุณก็ยังคงไม่วายที่จะพยายามหลบหลบซ่อนๆทำในสิ่งที่มันผิดพลาดนั่นแหละนะครับเป็นแบบนั้น สำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าปีนี้เนี่ยดวงของคุณเนี่ย มีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นจากภรรยานะครับเหมือนกับว่าคุณได้เมียที่ดีได้ภรรยาที่ดีมาช่วยส่งเสริมทางด้านการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดจะเลิกกับภรรยาคนนี้ผมต้องบอกเลยว่าชาวราศีธนูคิดผิด เพราะคุณได้ภรรยาที่ดีเป็นศรีภรรยาที่ยอดเยี่ยมมากมาช่วยดูแลงานช่วยส่งเสริมแค่เขาไม่อยู่เฉยเขาก็หนุนดวงให้คุณเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลิกกับเขาไปเมื่อไหร่แล้วคุณจะไปเจออะไรที่มันต้องบอกว่าห่วยแตกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูนะครับในเรื่องความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะฮะอ่าคราวนี้มาดูเดือนมีนานะฮะเดือนมีนาคมนะครับในช่วงประมาณวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนมีนาคมดวงความรักถ้า ใครที่คบหาดูใจอยู่กับคนต่างชาติในช่วงเดือนมีนาคมต้องบอกว่าเป็นไปได้ที่ดีเป็นอะไรที่มันดีบ้างแต่เขาต้องดูให้ดีนะฮะเพราะว่าผู้ชายที่มาจีบคุณเนี่ยต้องบอกว่าฐานะการเงินดีแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมชนชั้นที่เขาอยู่แต่เขาอาจจะมีเมียอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดวงความรักของคุณกับเขามันก็ไม่มีอะไรที่มันจะหยุดยั้งได้เขาก็ยังพร้อมที่จะอยู่กินกับคุณนะครับอันนี้ในกรณีของคนที่คบอยู่กับคนต่างชาติสำหรับชาวราศีธนูต้องบอกว่าดวงความรักในช่วงเดือนมีนาคม happy หวานชื่นนะครับ happy family time เลยทีเดียวเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันที่สิบสามเมษายนดวงความรักยังคงดีอยู่แต่พอย่างเข้าเดือนพฤษภาคมช่วงประมาณวันที่สิบพฤษภาคมดวงความรักของชาวราศีธนูเริ่มมีปัญหาภาระหน้าที่ค่อนข้างที่จะหนักคุณหอบเยอะมากเกินไป นะครับเหมือนกับว่าบางครั้งกลัวว่าเรื่องที่คุณทำไว้เมื่อต้นปีมันจะส่งผลนะส่งผลกระทบทั้งเรื่องของการงานหน้าที่การงานเรื่องของครอบครัวกลายเป็นว่าคุณต้องพยายามหาโอกาสที่จะปลีกตัวหรือว่าพยายามที่จะห่างหาหาทางห่างออกตีตัวออกห่างจากคนจากสิ่งที่คุณกระทำอยู่ พอมาช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับการกระทำอะไรก็ตาม ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามเพราะว่าถ้าคุณใจร้อนคุณวู่วามทำอะไรขาดสติขาดความยั้งคิดจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่ปัญหาแทนที่จะกลับว่าแก้ปัญหาได้กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณยิ่งทำยิ่งเพื่อที่จะออกห่างจากคนที่คุณติดพันอยู่เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเหมือนเดิมกลายเป็นว่าเป็นดาบสองคมเข้ามาทิ่มแทงมาทำร้ายหัวใจคุณนั่นเอง ความรักไม่มีโลกอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในปีนี้เนี่ยนะฮะในช่วงครึ่งปีแรกดวงความรักเนี่ยถ้ามีลูกมีเมียอยู่แล้วขอให้ซื่อสัตย์ต่อภรรยาหรือสามีของตนเองนะครับ แม้จะมีความเจ้าชู้ปรากฏขึ้นมาบ้างแต่ก็ขอให้อยู่ในขอบเขตนะครับอย่าเจ้าชู้จนเกินเหตุจนแอบไปมีอะไรสัมพันธ์ลับๆกันเพราะถ้ามีสัมพันธ์มีอะไรลับๆเกิดขึ้นแล้วมันจะบานปลายลุกลามกลายเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับความรักถ้าสมมุติใครนะครับมีภรรยาที่ดีอยู่แล้วเนี่ยภรรยาของคุณดีที่สุดอยู่แล้วก็จะส่งเสริมในเรื่องของการงานของคุณ ถ้าคุณสุภาพสตรีท่านใดคบหาดูใจอยู่คนต่างชาติช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาสองเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีดวงความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก็คือหมายถึงว่าเขารักคุณคุณก็รักเขาแต่ต้องดูให้ดีเพราะผู้ชายคนนี้ในบางครั้งบางทีเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือชะตาชีวิตความรักของชาวราศีธนูช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยใจเย็นนะฮะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามคิดแล้วก็เริ่มต้นทำไม่ใช่เอะอะแล้วทำเลยนะฮะถ้าคุณใจร้อนทำอย่างนี้ออกออกไปปุ๊บเนี่ยจะส่งผลเสียทำให้หลายๆอย่างที่คุณทำมาเนี่ยล้มเหลวลงไม่เป็นท่านะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนูถ้าต้องการให้ความรักมันเจริญความรักมันก้าวหน้าสู่ความสำเร็จคุณจะต้องเลิกลาพฤติกรรมแบบเก่าๆไม่ว่าเจ้าชู้ไม่ว่าการแอบไปมีกิ๊กแอบไปมีอีหนูหรือว่าแอบไปมีสัมพันธ์อะไรกับใคร เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องวางตัวเป็นสมถะนิดหนึ่งนะครับหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ้างอย่างน้อยที่สุดมันก็จะได้ปลงในเรื่องเหล่านี้ได้นะครับนี่คือชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีทั้งสิบทั้งสามราศีก็คือราศีตุลราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะตรวจดวงชะตากับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับตามไลน์ที่ขึ้นมานี้นะครับแล้วเรามาพูดคุยกันว่าจะทำว่าวิธีดูดูยังไงต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่นะครับฝากนิดเดียวนะครับเรื่องของวันเดือนปีเกิดอย่าเพิ่งเอามาให้ผมดูเลยนะครับผมดูไพ่ยิปซีไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือผมจะดูผ่านทางไพ่ เท่านั้นนะฮะดูผ่านทางไพ่เท่านั้นไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดนะครับขอแจ้งไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาติดตามชมในคลิป YouTube ของผมนะฮะตอนนี้ยอดวิวก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สามราศีกับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับราศีต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากขอให้มีความสุขสวัสดีครับ